จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาลักษณะภายในและภายนอกของหัวใจ สอง เพื่อศึกษาทิศทางการไหลเวียนของเลือดผ่านหัวใจ สาม เพื่อศึกษาลักษณะโครงสร้างหัวใจของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในส่วนหลอดเลือดและลิ้นหัวใจ วัสดุและอุปกรณ์ หนึ่ง บีกเกอร์ใส่น้ำ สอง ชุดผ่าตัด ประกอบด้วยกรรไกรผ่าตัด คีมคีบ มีดผ่าตัด และเข็มคีบปลายงอ สาม แท่งแก้ว สี่ ไซริงค์ ห้า ถาดผ่าตัดพาราฟิน หก หัวใจหมู และ เจ็ด ถุงมือยาง ข้อควรระวังในการทดลอง หนึ่ง ควรสวมถุงมือยางก่อนทำการทดลอง สอง ล้างมือก่อนและหลังการทดลองเพื่อลดความเสี่ยงจากเชื้อโรค สาม ขณะใช้ชุดผ่าตัด เช่นกรรไกรหรือมีด ควรระวังไม่ให้โดนมือ สี่ จัดเก็บหัวใจหมูในที่เย็นก่อนใช้งาน หากยังไม่ได้ทดลองทันที และควรระวังไม่ให้หัวใจแข็งจนเกินไป ห้า หลีกเลี่ยงการนำมือที่สัมผัสหัวใจหมูไปสัมผัสใบหน้า หก หลังเสร็จการทดลอง ควรนำหัวใจหมูไปทิ้งอย่างถูกวิธี โดยการนำหัวใจหมูไปต้มแล้วฝังลงดิน ไม่ควรทิ้งลงในอ่างหรือถังขยะทั่วไป เจ็ด ควรทำความสะอาดอุปกรณ์ทั้งก่อนใช้และหลังใช้
ในส่วนของวิธีทำการทดลอง สวมถุงมือยางแล้วหลังจากนั้นนำหัวใจไปล้างให้สะอาด ลักษณะภายนอกที่สามารถสังเกตเห็นได้ หัวใจห้องบนซ้ายมีขนาดเล็กและผนังบาง หัวใจห้องล่างซ้ายมีขนาดใหญ่ที่สุด ผนังหนาที่สุด หัวใจห้องบนขวามีขนาดที่เล็ก ผนังบาง หัวใจห้องล่างขวามีขนาดใหญ่กว่าห้องบน ผนังหนาปานกลาง และเห็นหลอดเลือดโคโรนารีอาร์เทอรี หัวใจห้องขวามีผนังที่บางกว่า โดยเฉพาะห้องล่างขวา เพราะต้องทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปปอด ผ่านพัลโมนารีอาร์เทอรีซึ่งอยู่ใกล้และต้องใช้แรงดันที่ต่ำกว่า หัวใจห้องล่างซ้ายจะมีผนังที่หนากว่า โดยเฉพาะห้องล่างซ้าย เพราะต้องใช้แรงดันสูง สูบฉีดเลือดผ่านทางเอออร์ตาไปทั่วร่างกาย
ดูทิศทางการไหลของน้ำจากห้องบนขวา โดยฉีดน้ำเข้าไปที่ห้องบนขวาผ่านเวเนคาวา น้ำจะไหลลงไปที่ห้องล่างขวา และจากนั้นจะไหลออกทางพัลโมนารีอาร์เทอรีไปยังปอด ดูทิศทางการไหลของน้ำจากห้องบนซ้าย โดยฉีดน้ำเข้าไปที่ห้องบนซ้าย ผ่านพัลโมนารีเวน น้ำจะไหลลงไปที่ห้องล่างซ้าย และหลังจากนั้นจะไหลออกทางเอออร์ตาไปเลี้ยงทั่วร่างกาย
ลิ้นระหว่างหัวใจห้องบนกับห้องล่าง หาได้โดยการผ่าหัวใจด้านข้าง ระหว่างด้านบนกับด้านล่าง จะพบว่าลิ้นระหว่างหัวใจห้องบนซ้ายกับล่างซ้าย คือไบคัสปิดวาล์ว มีลักษณะสองแฉก ยึดติดกับเอ็นยึดลิ้นหัวใจ และลิ้นระหว่างหัวใจห้องบนขวากับล่างขวา คือไตรคัสปิดวาล์ว มีลักษณะคล้ายแผ่นลิ้นหัวใจบางๆสามแผ่น ยึดติดกับเอ็นยึดลิ้นหัวใจ ส่วนลิ้นระหว่างหัวใจห้องล่างกับเส้นเลือด คือ เอออร์ติกวาล์ว เป็นลิ้นหัวใจที่กั้นระหว่างห้องล่างซ้ายกับหลอดเลือดเอออร์ตา มีลักษณะคล้ายรูปพระจันทร์เสี้ยว สามแฉก ไม่มีเอ็นยึดลิ้นหัวใจ ลิ้นหัวใจที่กั้นระหว่างห้องล่างขวากับหลอดเลือดพัลโมนารีอาร์เทอรี คือ พัลโมนารีวาล์ว มีลักษณะคล้ายรูปพระจันทร์เสี้ยวสามแฉก ไม่มีเอ็นยึดลิ้นหัวใจ โคโรนารีอาร์เทอรี เป็นหลอดเลือดแดงที่มีรูเปิดอยู่ที่บริเวณโคนของหลอดเลือดเอออร์ตา มีสองเส้นใหญ่ คือหลอดเลือดหัวใจด้านซ้ายและด้านขวา โดยหลอดเลือดอยู่บนชั้นผิว และแตกแขนงย่อยเข้าไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจทุกส่วน หลอดเลือดหัวใจเกิดการอุดตัน ส่งผลให้อาจเกิดภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ หรือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน เกิดจากการที่มีไขมันสะสม หรือลิ่มเลือดไปอุดตัน ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ การป้องกันหลอดเลือดหัวใจอุดตัน หนึ่ง ควบคุมความดันโลหิต น้ำตาล และไขมันในเลือด สอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สาม หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง สี่ ไม่สูบบุหรี่และลดความเครียด ห้า ตรวจสุขภาพหัวใจเป็นประจำ สรุปผลการทดลอง
ทิศทางการไหลเวียนของเลือดผ่านหัวใจ เลือดดำจากส่วนต่างๆของร่างกาย จะเข้าสู่เส้นเลือด superior vena cava ซึ่งมาจากส่วนบนของร่างกาย และ inferior vena cava ซึ่งมาจากส่วนล่างของร่างกาย เข้าสู่หัวใจห้องบนขวา ผ่าน tricuspid valve เข้าสู่หัวใจห้องล่างขวา ผ่าน pulmonary semilunar valve เพื่อเข้าสู่ pulmonary artery และไปยังปอด โดยเลือดแดงที่มีออกซิเจนสูงจากปอดจะเข้าสู่ pulmonary vein เพื่อไปยังหัวใจห้องบนซ้าย ผ่าน bicuspid valve เข้าสู่หัวใจห้องล่างซ้าย ผ่าน aortic semilunar valve เข้าสู่เส้นเลือดเอออร์ตาเพื่อไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย
มีหลอดเลือดโคโรนารีอาร์เทอรี ซึ่งทำหน้าที่สำคัญในการนำเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ หากอุดตัน อาจทำให้เกิดภาวะหัวใจขาดเลือดหรือหัวใจวายได้